วางเลยไปเลย
นี่
มาเลยไปเลย
ค่อยมาค่อยๆมา
เดี๋ยว
ดูครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ดูตัวครับโอ้น้องใหญ่
คือทำอีก
โอ้เจอของดีครับเจอของดี ฝายบ้านตูมครับฝายบ้านตูม ไอ้ไทยเดินเดินขึ้นไทยไทยเดินกลับมาขึ้น เออเดินเดินไปนู่นแหละ เออ คุณปลาอะไรครับไม่รู้ครับ อย่าจอนมันไทยเดินเดินมาเลย ปลาอะไรวะมึงตีอะไรไว้ จระเม็ดเพียเหลือดอก โอ้โหขันโกงเต็นเลยครับ ลุ้นกันครับเป็นปลาอะไรครับ สาย สายลีดไหมไทย เออ เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกต่อซะ นี่มันงัด นี่มันงัดแถวนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวมันงัดแถวนี้ เออ
รอไว้ใช่รอรอไปเรื่อย
มางัดมางัดเอามางัดแถวนี้แหละตรงตรงนู้นมันงัดไปหรอก เออ มาเจอช็อตเด็ดพอดีเลย อืม
ไม่หันมาเห็น
เห็นคันกดจวบเลยเว้ย
ยังยัง
ๆไก่ไก่ยิงว่ะ
มาครับมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไร
ปลาอะไรเนาะ
ปลาข้าวเลยอะ
ไม่ข้าวก็จระเม็ดละไป
ไก่เนี่ยเอาได้ห้าดีกว่า
เอ้ายอมยอมยอมใครแล้ว
นี่ดูนี่ดูท่านผู้ชมครับเต็มเลยครับ
มาพอดีเนี่ยง่ามึง
หาพึ่ง ก็นั่นนั่งคุยกับไทยนั่งเล่นกันกี่ดิ
ละ
มีต่อแล้ว
โล่งเยอะตรงนี้
ปลานี้ปลาแม่น้ำมูลนะครับ ฝายบ้านตูมนะครับ
เบ็ดปุยปุยเลยเฮ้ย
เหนือ เหนือฝายบ้านตูมครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับ
อ๋อเม็ดบ่อยๆเลย
วายนากับเพื่อน
แม่ขอใหญ่ตรงนี้
เห็นตัวแล้วมั้ย
ยังยัง
ยัง
เดี๋ยวลอยมันลอยก่อนใจเย็น
ยังไม่เห็นกี่เลย
ปลาไหลนมอ่ะ
ปลาข้าว
ขาวก็ยังว่าต่อแต่ไก่
เดี๋ยวเบาเบาเบา
เบา
เวลาเปิดเบรกไว้เปิดให้มันไหลไปก่อน
ปลาข้าวครับปลาข้าว
เออแต่ว่าข้าวต้มแล้วอีกมัน
มันแรง
<laughs> ทำ
โอ้
ไปแล้วเอาไปตีนะไก่ไก่เหลือ
แน่นอนแน่นอน
เอาตีถือ โอเค
มานี่เลย
เดี๋ยวลองใช้ลิ้นก่อนให้ละลาย
เออ
ก็คุยกับไอ้ไทยไทยเป็นตุ๊กปลากันนี่นี่ตุ๊กปลากันนี่เนี่ยวะ
ฉันหันมาเห็นมันกดนานแล้วมันกดนานแล้ว
มันบอกเป็นตุ๊กบ่อปลาบ่อตะเปียวเหรอ
มันหลอก
มันกดมันกดอย่างเดียว
ไม่ออกไม่ออกตาม
โลกมันไม่เสียงดังมันออกกดคันหัวดวบดวบดวบเลย
หัวคัน
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้มันลอยก่อน
อืม
ตายตาย
ให้มันน้อย
ครับออกไปเรื่อยๆครับออกไปเรื่อยๆค่อยๆเล่น
แต่ก็ยังได้อยู่สองตัวเลยที่มาต่ำก็ต้องเอาอะไรจุด
โอ้เดี๋ยวหลังตกคือใส่ไก่มากมากตีปั่นตีปั่น ปีอะไรไปเหลี่ยม เบ็ดเจ็บ เบ็ดใหญ่
ตัวนี้ฮาโลเจ็ตครับ
อันนี้เป็นตาละครังก็ได้
ดู action คันเบ็ดครับ โอ้ซื้อร้านเดียวกันเว้ยคันเบ็ด อีกอีกคันหนึ่งอยู่บ้านเว้ยนอนอยู่บ้านทำไมไม่ได้
แต่แต่นอนเว้ย
แต่จะนอนเลย
อ๋อฝาดกัน เลยยินกับ
คู่เลย
ปลาข้าวกินเหยื่ออะไรตับอะไร
ใส่ไก่
ใส่ไก่นะ
ไป แต่ลำใส่ไก่ตีได้เรื่องนี้เนาะถ้าปืนเนี่ยกี้ยิงได้
แต่ไก่จะตู้เลยลำนี้
พอเห็นขึ้นได้รู้เรื่องเลย
เลยปัก ขาลูกแพ้ม น้องที่ใครเบ็ดเปิดนี่ด้วย เนี่ยเสียงวุดวุด
มีของตักไหมแหมวิ่งมาลุมกัน
แม่
ถามหาเลยเว้ยเนาะ
เสียงเขี้ยวเว้ย ว่าเอาหาดิปลากินเบ็ดนี่
โอ้โหเราวิ่งไปตามหาเขาวันไหนตู้ไว้ในบ้าน สายหนีก็สื่อมา
โอ้ปลาหมดลาดู
กูบ้ามกันลาเลย
เฮ้ยยังไงจะได้เนาะ มาเนี่ยคือ
ได้
โอ้ใหญ่เว้ย
หนาใกล้ๆนะเห็นวันเลยวันเลย วันเลยวันเลยทำเร็ว
ค่อยมาค่อยๆมาค่อยๆค่อยๆค่อย
ดูครับ
เบาเบาเบา
ดูตัวครับโอ้ยังใหญ่
คือทำไม่คืน
มีเกี่ยวยังไม่ได้
เออเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดโอ้โห
เดี๋ยวดูผล
สุดยอดครับเมตีไม้เดียวรู้ผลครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ว่า กูอยู่บน
สุดยอดครับ
ที่เป็นอีกรอบ
เฮ้ยของแท้นี่ เออเบ็ดเบ็ดเบ็ด
โอเคเลยเลยเว้ยไทย เอาฝีมือกูแกคนเอาขึ้น โอ้ยใส่ไก่เหลือเว้ยใส่ไก่เหลือ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
หายแล้วที่นี่ไม่ได้เผาใส่ไก่แล้วที่นี่
เฮ้ย
เอาเป็นมา
แม่ตัวนี้คือ
ตัวนี้ข้างกูเลยข้างนี้
อ๋อ งามเลย
เออแม่
ห้าหมอบถึงเหรอพี่เนาะ
เนี่ยล่ะของเคาะนี่เนี่ยก็ต้องเคาะแบบนี้
ฮะห้าถึงไหม
อืม
ดูสีเลยนี่
เอ้ยขอคือ
แม่กดหัวคันจวบคุยกับไทยแป๊บเดียวไทยมึงตุ๊กปากกันไหนวะตุ๊กก็นี่เดียววะบ่ตะเปียว
โอ้สายสายนี้ด้วย สาย
สายดีด
โอ้
เออ
มาใจดี
ตกแต่ลิ้น
เนี่ยเดี๋ยวทำไมคนไหลเนี่ย
ชั่วกวาง มาถึง
ไหนลอง
อ้วนด้วย
เอามาถือมาจากลังถือ
ถึงยังหาดู
แต่ลังโยเมียหมดแดงอยู่เลย
เอามาทั่ว เอามาทั่วคือ
ติดบนเหนียวนะ
จกเหงือกซะ
โอ้โห
ติดบนเหนียว
ปาตี้จกเหงือกซะ
โอ้
นะ
ประมาณ